Instagram หนึ่งในแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน โดยมีผู้ใช้บัญชีมากกว่า 100 ล้านคนทั่วโลก น้อยคนนักจริงๆ ที่จะไม่รู้จักแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งแอปนี้นั้นคุณสามารถโพสต์รูป หรือวิดีโอให้คนอื่นสามารถเข้ามาชมได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่คุณรู้จัก หรือผู้ใช้งานคนอื่นๆ ในระบบ Instagram แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ถึงเบื้องหลังแอปพลิเคชันยอดนิยมนี้ว่าเคยเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ชวนขนลุกมาแล้ว สวัสดีครับ ผม Okaruto-Kun ในค่ำคืนนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องราวจากเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นและเกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และจะทำให้คุณกลัวได้ขนาดไหน ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ เรื่องที่ 1 ฮอลลี่ ผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นแอปพลิเคชันโซเชียลต่างๆ แต่ Instagram นั้นเป็นแอปพลิเคชันที่ผมชอบเล่นที่สุด คนรู้จักผมหลายคนก็เล่นแอปนี้ไม่ต่างจากผม ตอนนั้นผมก็มีคน Follow Account ของผมประมาณ 300 คน แต่คนที่ Follow ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ผมรู้จักอยู่แล้ว และอยู่เมืองเดียวกันกับผม เมืองที่ผมอยู่ไม่ใช่เมืองใหญ่โตอะไรมาก เลยไม่แปลกที่ผมจะคุ้นหน้าใครหลายๆคน แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งที่จู่ๆ IG ของผมก็แจ้งเตือนเข้ามาในมือถือ ผมลองเช็คดูก็เห็นว่ามีการกด follow account ของผมขึ้นมาเพิ่ม1คน โดยผู้ที่ follow นั้นใช้ชื่อ account ว่า Holly ผมแปลกใจมาก เพราะเธอไม่ใช่คนที่ผมรู้จักมาก่อน แล้วก็ไม่ใช่คนที่อยู่เมืองเดียวกันกับผมแน่ๆ ผมกดเข้าไปเพื่อจะส่องดูโปรไฟล์ของเธอ Account ของเธอนั้นมีคนกด Follow มากถึง 5,000 คน เธอโพสต์รูปไปแล้วประมาณ 50 รูป แล้วแต่ละรูปของเธอนั้น มีคนมากดไลค์ให้ไม่น้อยกว่า 500 ไลค์ แล้วยังมีคนมาคอมเมนต์ใต้รูปของเธออีกจำนวนมาก เธอเป็นผู้หญิงวัยรุ่นหุ่นดี ผมบลอนด์ยาว ผมแปลกใจมากที่มี account ระดับนี้มา follow ผม แล้วตอนนั้นผมก็เข้าใจว่า account เธอน่าจะเป็นตัวจริง ไม่น่าจะเป็นเพื่อนผมที่สร้าง account ปลอมมาแกล้งผมแน่ๆ แต่ไม่ทันที่ผมจะได้กด follow เธอกลับ จู่ๆก็มี direct message ส่งเข้ามาใน IG ของผม มันเป็นข้อความที่ส่งมาจากฮอลลี่ เธอทักมาหาผมว่า ปกติฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ฉันว่ารูปเธอดูน่ารักดีนะ ผมเลยรีบตอบกลับไปว่า ผมก็ว่าคุณน่ารักเหมือนกันครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มคุยกันอีกหลายข้อความมาก เราคุยกันทั้งเรื่องสมัยเรียนจนถึงเรื่องไปฟิตเนส จนเราเลยนัดกันว่าจะมาเจอกันในคืนวันศุกร์ที่ร้านบาร์แห่งหนึ่งในเมืองของผม หลังจากเราคุยกันจบแล้ว ผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าผมจะมีโอกาสได้รู้จักกับคนที่มีโปรไฟล์ดีขนาดนี้ คือผมก็ไม่อยากจะอวดอะไรมาก แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีผู้หญิง DM ทักมาหาผมแบบนี้ แต่สำหรับฮอลลี่ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก จนผมยังไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีโอกาสที่เธอจะมา follow ใน IG ผมได้ จนมาถึงวันที่เรานัดกัน ผมก็เตรียมพร้อมไปเจอเธอที่บาร์ตามที่นัดไว้ ผมขับรถเก๋งส่วนตัวของผมไปที่บาร์ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่ม พอผมจอดรถที่หน้าบาร์ ผมมองไปที่หน้าร้าน แต่ก็ยังไม่เห็นฮอลลี่ ผมจึง DM ไปถามเธอว่าเธอถึงไหนแล้ว ซึ่งเธอก็ตอบกลับมาแทบจะทันทีว่า ตอนนี้เธอรถเสียอยู่กลางทาง แล้วตอนนี้นั้นก็ไม่มีใครผ่านทางมาแถวนี้เลย เธอเลยขอให้ผมขับรถมารับเธอหน่อย และเธอก็ส่ง location ล่าสุดของเธอมาให้ผม ตอนนั้นผมก็เริ่มเอะใจขึ้นมาแล้ว ผมเลยลองโทรศัพท์ไปหาเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมกดรับสาย เธอยังคง DM มาหาผม แล้วขอให้ผมรีบมาหาเธอ ผมลองกลับไปเช็คโปรไฟล์ของเธออีกรอบ ผมก็ยังมั่นใจอยู่ดีว่าเป็น account ของเธอจริงๆแน่นอน เพราะโพสต์บางรูปของเธอก็มีแท็กหาเพื่อนคนอื่นๆ ซึ่งผมลองกดเช็คแล้ว พวกเขาก็เป็น account ที่มีตัวตนจริงๆ ไม่น่าใช่ account ปลอม ผมก็เลยตัดสินใจตอบตกลง และบอกว่าจะรีบไปรับตำแหน่งตามที่เธอส่งมาให้ ผมขับรถออกจากบาร์ ผมขับตามเส้นทางที่เธอส่งมา จนขับออกมานอกเมือง มันเริ่มเปลี่ยวและเริ่มไม่เห็นรถคันอื่นวิ่งสัญจรผ่านมาในบริเวณนี้ ผมขับเข้ามาจนถึงบริเวณที่สองข้างทางนั้นมีแต่ป่า และผมก็เห็นรถเก๋งคันสีดำ 4 ประตู จอดนิ่งดับเครื่องอยู่ชิดขอบถนนฝั่งซ้าย ผมจอดรถที่ขอบฝั่งขวา ผมลองมองออกไปทางนอกหน้าต่างรถของผม ผมไม่เห็นฮอลลี่หรือใครอยู่แถวนี้เลยแม้แต่คนเดียว ผมคิดว่าบางทีเธออาจนั่งรอผมอยู่ในรถก็ได้ ผมเลยเดินออกมาจากรถแต่ผมยังไม่ดับเครื่อง ผมเดินข้ามไปที่รถคันนั้น ผมลองเคาะกระจกรถคันนี้แล้วตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่ทุกอย่างกลับเงียบสนิท ไม่มีเสียงตอบกลับมาจากภายในรถ ผมพยายามมองเข้าไปในรถ แต่รถคันนี้ติดฟิล์มมืดสนิทมาก ผมไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย ผมเลยจะลองเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งของรถเผื่อว่าจะมองเห็นอะไรมากขึ้น แต่ไม่ทันที่ผมจะเดินไปอีกฝั่ง ผมก็ได้ยินเสียงกระจกรถที่กำลังเลื่อนลงช้าๆ ผมรีบหันกลับไปมองที่เดิม ก็เห็นกระจกรถที่ผมเพิ่งเคาะเลื่อนลง แต่มันเลื่อนลงมาไม่มากพอที่ผมจะเห็นทั้งหมดภายในรถได้ ตอนนั้นผมรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก มันเริ่มมีอะไรผิดปกติแล้ว และไม่นานนัก ผมก็เห็นมือข้างหนึ่ง ยื่นออกมาจากรถและชี้มาที่ผม ผมสาบานได้เลยว่านั่นเป็นมือของผู้ชายแน่นอน มันไม่มีทางที่จะเป็นมือของผู้หญิงแน่ๆ และผมก็เห็นแววตาคู่หนึ่ง ที่จ้องผ่านช่องเล็กๆที่เปิดอยู่ เข้ามาในรถ เสียงนั้นดังออกมา มันเป็นเสียงของผู้ชายทุ้มๆ ผมรู้ทันทีว่าผมไม่ควรทำตามสิ่งที่เขาบอก ผมรีบวิ่งกลับขึ้นรถ แล้วรีบเหยียบคันเร่งออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด ผมขับออกมาได้ไม่นาน ผมลองมองไปที่กระจกมองหลัง แล้วสิ่งที่ผมกลัวก็เกิดขึ้นจริงๆ รถคันนั้นขับตามผมมาไม่ห่างมาก และรถคันนั้นปิดไฟหน้ารถ โชคดีที่ระหว่างทางพอมีไฟข้างทาง ผมจึงยังพอมองเห็นได้บ้าง ผมเลยรีบดับไฟรถบ้าง พยายามเลี้ยวตามแยกต่างๆที่ผมเจอให้มากที่สุด ผมไม่รู้ว่าผมเลี้ยวไปกี่ครั้ง จนผมมองกระจกหลังจนแน่ใจว่ารถคันนั้นไม่ตามผมมาแล้ว ผมกลับมาลองเช็ค account ฮอลลี่อีกครั้ง ปรากฏว่าเธอบล็อกผมไปแล้ว หลายวันต่อมา ผมลองติดต่อกับคนที่ชื่อฮอลลี่ผ่านทางช่องทางอื่น จนผมได้รู้ความจริงว่าฮอลลี่นั้นมีตัวตนจริงๆ แต่ IG ของเธอถูกแฮ็กมาได้หลายวันแล้ว และผมก็ไม่ใช่เหยื่อรายแรกที่ถูก account นี้หลอกลวง จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถจับตัวคนที่แฮ็ก account ของเธอได้ และผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครโชคร้ายเป็นเหยื่อเหมือนผมอีกบ้าง เรื่องที่ 2 น่ารักจัง ฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบเล่น IG มากๆ ฉันมีคนกด Follow แล้วประมาณ 1,100 คน ฉันเปิด Account เป็น Public เพื่อจะได้ให้คนอื่นๆมาเห็นรูปของฉัน และมากดติดตามฉัน รวมถึงเข้ามาคอมเมนต์ในรูปของฉันได้ ซึ่งบางครั้งฉันก็มีคน Follow หน้าใหม่ๆ หรือคนคอมเมนต์รูปของฉัน โดยมาจากคนที่ฉันไม่รู้จักมาก่อน แต่ตอนนั้นฉันก็โอเคมาตลอด จนมาถึงวันหนึ่ง วันนั้นฉันโพสต์รูปที่ฉันไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ มีรูปรูปหนึ่งที่ฉันใส่ชุดบิกินี่แล้วถ่ายเซลฟี่ ฉันลองเช็คคอมเมนต์ ฉันก็มาสะดุดกับ account หนึ่ง account นั้นเป็นผู้ชาย เขาเมนสั้นๆ ด้วยอีโมจิรูปไฟ 3 อัน ฉันรู้สึกแปลกๆกับ account นี้ เลยลองกดเช็ค account ของเขาดู โดยจากรูปโปรไฟล์ของเขา เขาน่าจะเป็นผู้ชายวัยกลางคน อายุประมาณ 40-50 ปี ในโปรไฟล์ของเขานั้นมีแค่รูปที่เคยโพสต์ไว้แค่ 3 รูป ซึ่งเป็นรูปเซลฟี่ของเขาทั้งหมด พอฉันลองดูโปรไฟล์ของเขาแล้วก็คิดว่าคงไม่น่ามีอะไรแปลกไปมาก เพราะฉันเองก็มี account ที่ follow ฉันในลักษณะโปรไฟล์คล้ายๆแบบนี้ ฉันเลยพยายามไม่คิดอะไรมาก แล้วหลังจากโพสต์รูปนั้น แทบจะทุกวัน account ผู้ชายคนนี้ก็จะตามมาเม้นใต้รูปของฉันตลอดทุกรูป ซึ่งเขาจะเม้นด้วยข้อความสั้นๆ เช่น hot หรือไม่ก็น่ารักจัง จนมีอยู่วันหนึ่งที่ฉันโพสต์รูปใหม่ คราวนี้ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มาคอมเมนต์เหมือนเดิมแล้ว แต่เขา direct message มาหาฉัน เขาส่งข้อความมาหาฉันว่า เฮ้ ผมแค่อยากจะบอกว่าคุณน่ารักมาก ถึงแม้ผมจะอายุมากกว่าคุณตั้ง 30 ปีก็ตามเถอะ พร้อมกับส่งอีโมจิรูปหน้าหัวเราะ ฉันก็ไม่คิดอะไรมาก ตอบกลับเขาไปว่า ขอบใจ แล้วก็ส่งอีโมจิหัวเราะกลับไป หลังจากนั้นเขาก็ตอบกลับมาทันทีว่า ผมยอมตายได้เลย เพื่อจะได้เจอคนสวยอย่างคุณ ฉันก็ตอบกลับไปเหมือนเดิมว่า ขอบใจ ตอนนั้นฉันก็แปลกใจกับตัวเองว่าทำไมยังตอบกลับกับคนแบบนี้ไป แล้วสักพักเขาก็ส่งข้อความสุดท้ายมาว่า ผมจะไปเจอคุณในสักวันหนึ่ง ฉันไม่ตอบกลับแล้ว ฉันรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูน่ากลัวขนลุกมาก แต่ฉันก็ไม่บล็อกเขา เพราะฉันก็ไม่อยากเสียยอด Follow กับยอดไลค์ ส่วนเขาเองก็ไม่ direct message มาหาฉันอีกเลย จนเวลาผ่านมาอีก 2 วัน คราวนี้ฉันก็โพสต์รูปใหม่ โดยฉันถ่ายเซลฟี่กับน้องสาวของฉันที่ชื่อว่าแคโรล โดยเราถ่ายรูปกันที่หน้าบ้าน แล้วก็โพสต์รูปไป แล้วพอโพสต์รูปไปแทบจะทันที ผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาเม้นใต้รูปบอกว่า เธอกับน้องสาวน่ารักจัง คราวนี้ฉันรู้สึกว่ามันน่ากลัวเกินไปแล้ว ฉันเลยรีบลบคอมเมนต์ของเขา แล้วบล็อก account ของเขาออกจากบัญชีของฉัน จนเวลาผ่านมาถึงช่วงเวลาดึกของวันเดียวกัน วันนี้ฉันมีนัดเจอกับเพื่อนๆของฉันที่บ้านของพวกเธอ ตอนนั้นที่บ้านของฉันมีแค่เพียงแค่ฉันและน้องสาวแค่2คน หลังจากฉันแต่งตัวทำเล็บเสร็จแล้ว และกำลังจะออกจากห้องนอนของฉัน ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นรถเก๋งสีดำคันหนึ่งมาจอดอยู่บริเวณใกล้กับหน้าบ้านของฉัน มันเป็นรถเก๋งสีดำ รถคันนั้นจอดหลบอยู่หลังพุ่มไม้และดับเครื่อง ฉันจ้องอยู่สักพัก แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเดินออกมาจากรถคันนั้น แต่ฉันก็ไม่พยายามจะคิดอะไรมาก แล้วเดินออกจากบ้านเพื่อขับรถของฉันไปหาเพื่อน ตอนที่ฉันออกจากบ้าน ฉันเห็นน้องสาวฉันยังนั่งเล่นแล็ปท็อปอยู่ในห้องของเธอ และตอนนั้นฉันก็ไม่ได้บอกอะไรน้องสาว เพราะคิดว่าถ้ามีอะไร เธอก็คงส่งข้อความมาหาอยู่แล้ว ฉันออกจากบ้านล็อกประตูหน้า แล้วขึ้นรถของฉัน ระหว่างที่ฉันกำลังเตรียมออกรถ ฉันลองมองไปที่รถคันนั้นอีกครั้ง รถคันนั้นติดฟิล์มสีดำสนิท ฉันมองไม่เห็นด้านในของรถเลย ฉันพยายามจะคิดว่าอาจจะเป็นรถของคนนอกเมืองที่อาจขับเข้ามาและหลงแถวนี้ก็ได้ แต่ก็แปลกอยู่ดี เพราะว่าบ้านของฉันนั้นอยู่สุดซอยของหมู่บ้าน และตรงนี้ก็เป็นทางตัน ไม่มีทางที่จะขับต่อไปได้ นอกจากขับย้อนกลับไปทางเดิม แต่รถคันนี้ก็ยังจอดนิ่งและดับเครื่องปิดไฟภายในรถ ฉันพยายามจะไม่คิดอะไรมากกว่านี้เพราะกลัวว่าจะไปสายฉันเลยขับรถไปที่บ้านเพื่อน ระยะทางไปบ้านเพื่อนนั้นไม่ได้ไกลมากนักพอฉันไปถึงเราก็เริ่มมีการดื่มกินกันบ้างแต่ฉันไม่อยากจะดื่มเยอะเพราะฉันมาคนเดียวและต้องขับรถกลับบ้านด้วย ฉันอยู่สังสรรค์พูดคุยกับเพื่อนประมาณได้2 ชั่วโมงแล้วก็ขอตัวกลับบ้าน ฉันจำได้แม่นว่าใช้เวลาเดินทางกลับแค่ประมาณ5 นาทีก็เดินทางมาถึงที่บ้านของฉันระหว่างที่รถใกล้จะถึงที่บ้านฉันก็ยังเห็นเจ้ารถคันนั้นรถสีดำติดฟิล์มทึบคันนั้นยังจอดอยู่ที่เดิม ฉันลองชะลอรถและขับผ่านรถคันนี้ช้าๆเพื่อจะมองเข้าไปในรถคันนี้ให้ดีอีกรอบ แต่ฉันก็ยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนไปมากกว่าเดิม หลังจากฉันจอดรถที่หน้าบ้านแล้วฉันเดินมาที่ประตูหน้าบ้านและกำลังควานหากุญแจแต่ฉันดันเผลอทำกุญแจตกลงพื้น จังหวะนั้นจู่ๆฉันรู้สึกขนลุกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูกมันเหมือนว่าจู่ๆฉันก็เริ่มกลัวรถคันนั้นขึ้นมา รถคันสีดำที่จอดอยู่ข้างหลังฉัน คราวนี้ฉันไม่กล้าแม้แต่จะก้มลงไปหยิบกุญแจเพราะกลัวว่าสายตาฉันจะต้องไปเห็นรถคันนั้นอีกรอบ ฉันเลยหันมากดกระดิ่งหน้าประตูเพื่อหวังจะให้น้องของฉันมาเปิดประตูให้แทน ฉันกดย้ำถึง5 ครั้งแต่ภายในบ้านก็เงียบสนิทฉันเลยต้องลองกลั้นใจรีบหยิบกุญแจที่ตกอยู่แล้วรีบไขกุญแจเข้าไปในบ้านแล้วรีบปิดประตูบ้านให้เร็วที่สุด ฉันเข้ามาในบ้านแล้วก็จริงแต่ความรู้สึกแปลกๆนั้นมันก็ยังไม่หายไป ภายในบ้านปิดไฟมืดสนิทหมด ฉันเริ่มรู้สึกกลัวมากขึ้นเพราะถึงแม้ตอนนี้จะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วแต่ปกติเวลานี้น้องฉันจะยังไม่เข้านอนและยังเปิดไฟตรงทางเดินไว้อยู่ ฉันค่อยๆเดินขึ้นไปบนชั้นสองแม้แต่ชั้นสองเองไฟทุกดวงก็ปิดหมด ฉันพยายามเดินให้เบาที่สุดจนถึงหน้าห้องน้องสาวของฉัน ฉันเห็นประตูห้องก็ยังเปิดกว้างอยู่ฉันแปลกใจมาก ฉันเลยลองเดินย่องเข้ามาภายในห้อง ภายในห้องนี้มืดสนิทมากแต่ฉันก็ไม่กล้าพอที่จะเปิดไฟฉันเลยลองเรียกชื่อน้องสาวฉันเบาๆจู่ๆตู้เสื้อผ้าในห้องก็ค่อยๆแง้มออกมา ฉันเห็นใบหน้าของน้องสาวฉันอยู่ในตู้เสื้อผ้าพร้อมกับเสียงสะอื้นเบาๆของน้องสาว เธอจ้องมาที่ฉันสักพักก่อนจะค่อยๆยื่นมือมาจับข้อมือของฉัน ฉันค่อยๆกำมือเธอและค่อยๆดึงตัวเธอออกมาจากตู้เสื้อผ้า แครอค่อยๆเปิดตู้จนร่างของเธอออกมาจากตู้และฉันก็ปิดประตูตู้นั้น ฉันแทบอยากจะเป็นลมกับสิ่งที่เห็นเพราะหลังจากที่ฉันปิดประตูตู้เสื้อผ้าแล้ว ฉันเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งในเงามืดยืนอยู่บริเวณกลางห้องของแคโรร่างนั้นฉันไม่รู้ว่าเขามองมาที่เราหรือเปล่าแต่ตอนนั้นมันไม่สำคัญแล้ว ฉันรีบคว้าตัวแคโรวิ่งสุดชีวิตลงมาที่ชั้นล่าง ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งตามหลังพวกเรามา ฉันรีบเปิดประตูบ้านวิ่งไปที่รถ พร้อมกับพาน้องสาวฉันขึ้นมาด้วย ฉันเห็นร่างนั้นวิ่งตรงมาที่รถของเราและพยายามจะกระชากด้ามจับประตูให้เปิดออก โชคดีมากที่ฉันเร็วพอที่จะล็อกประตูได้ทัน ร่างผู้ชายคนนั้นเปลี่ยนมาเป็นเอาไหล่กระแทกกระจกแรงๆ น้องสาวฉันกรีดร้องด้วยความตกใจกลัว ฉันพยายามควบคุมสติ รีบเหยียบคันเร่งขับออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด ฉันมองผ่านกระจกหลังก็เห็นร่างของชายคนนั้นวิ่งมาที่รถสีดำที่จอดอยู่หน้าบ้านของฉัน ถึงตอนนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แต่สติของฉันก็บอกว่าคนคนนี้ต้องเป็นผู้ชายคนเดียวกับใน IG แน่ๆ ฉันบีบแตรในรถค้างตลอดเวลา เพื่อหวังให้เพื่อนบ้านบริเวณนี้ตื่นและออกมาดูพวกเรา และฉันก็พยายามขับรถวนไปวนมารอบๆ ฉันก็เห็นรถสีดำคันนั้นขับหนีออกจากหมู่บ้านของฉันไป หลังจากฉันเห็นแบบนั้นแล้ว ฉันก็วนรถกลับมาที่บ้านของเรา เวลานั้นเพื่อนบ้านของเราต่างก็ออกมายืนดูเหตุการณ์ที่นอกบ้านกันแล้ว ฉันลงมาจากรถพร้อมกับน้องสาวและวิ่งไปหากลุ่มเพื่อนบ้าน และเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับพวกเขาฟัง ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาก็ช่วยแจ้งตำรวจและติดต่อพ่อแม่ของเราให้ ทางตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบบ้านของเรา และแจ้งกับเราว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้านของเราจริงๆ โดยวิธีการของเขาคือ เขาปีนมาจากทางนอกบ้าน และงัดหน้าต่างห้องน้องสาวของฉันเข้ามาภายในบ้าน ฉันพยายามที่จะเปิดดู Account IG ผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง แต่ Account ของชายคนนี้ก็ถูกลบหายไปแล้ว ฉันว่าเขาน่าจะลบ Account ของเขาทิ้งไปเอง แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ และทางตำรวจเองก็ไม่สามารถตามสืบอะไรได้มากไปกว่านี้ เพราะฉันเองก็จำชื่อ Account นั้นไม่ได้แล้ว แม้ว่าหลังจากนั้นเราจะไม่ต้องเจอเหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้อีกแล้ว แต่หลังจากวันนั้นมา ฉันก็เปลี่ยน Account ของฉันให้เป็นแบบ private และฉันก็เลือกรับคน follow เฉพาะคนที่ฉันรู้จักจริงๆเท่านั้น และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ฉันก็ระแวงที่จะอัพรูปเป็นอย่างมาก เพราะตำรวจได้เคยบอกฉันว่า ที่คนร้ายสามารถตามมาถึงบ้านของฉันได้ อาจเป็นเพราะเห็นบ้านเลขที่ของฉัน ตอนที่ฉันถ่ายรูปเซลฟี่กับน้องสาวที่หน้าบ้าน เรื่องที่ 3 เสียงที่หน้าต่าง เรื่องที่เกิดขึ้นกับฉัน มันทำให้ฉันกลัวเวลากลางคืนมากๆไปหลายวัน ฉันต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์ก่อน เวลาที่ฉันอยู่ในห้องนอนของฉันตอนดึก ไม่ว่าฉันจะนอนอยู่ หรือยังนั่งอ่านหนังสือติวอยู่ มันจะมีเสียงเคาะเบาๆหนึ่งครั้งที่หน้าต่างห้องของฉัน จริงๆจะเรียกว่าเสียงเคาะก็คงไม่ใช่ เพราะมันไม่เหมือนกับเสียงคนที่เอามือมาเคาะหน้าต่าง เสียงมันเหมือนอะไรบางอย่างที่บังเอิญมาแตะเข้ากับขอบกระจกหน้าต่างเบาๆหนึ่งครั้ง และบางทีฉันก็ได้ยินเสียงคลิกเบาๆจากนอกหน้าต่าง 1-2 ครั้ง มันเป็นแบบนี้ติดๆกันแทบทุกวันจนฉันต้องไปบอกพ่อของฉัน แต่เขาก็พยายามปลอบฉันว่าไม่น่ามีอะไรอย่าคิดมากและบอกว่าอาจจะเป็นแมลงที่บินมาชนหน้าต่างเข้าก็ได้ พอฉันคิดแบบนั้นมันก็ช่วยให้ฉันลดความกลัวลงไปได้บ้าง จนมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนผู้ชายที่เคยอยู่ในคลาสเรียนเดียวกับฉัน เขาเคยมาขอเบอร์ฉันไว้ตอนที่เราเจอกันในคลาสเรียนคาบหนึ่ง แต่เราก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันบ่อยมาก เขาส่งข้อความมาหาฉันในคืนวันหนึ่งที่ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องนอน เขาส่งข้อความมาว่า ผมขอโทษนะที่ส่งข้อความมากลางดึกแบบนี้ แต่ผมอยากจะถามเพื่อความแน่ใจ เพราะผมไปเจออันนี้เข้าตอนที่กำลังเล่น IG อยู่ ผมว่าถ้า IG นี้ไม่ใช่ของคุณ มันจะดูน่ากลัวมาก และเขาก็แนบลิงก์ Account IG หนึ่งมาให้ฉันดู ฉันลองกดเข้าไปในลิงก์ที่ส่งมา มันก็พาฉันมาที่หน้าโปรไฟล์ของ Account หนึ่งที่มีชื่อว่า JP Unofficial ฉันสะดุดกับชื่อมาก เพราะมันตรงกับชื่อย่อของฉัน แต่สิ่งที่ฉันเจอหลังจากนี้ มันทำให้ฉันขนลุกเป็นอย่างมาก เพราะภาพโปรไฟล์และภาพอื่นๆที่อยู่ใน Account นี้ทั้งหมด 45 รูป มันมีแต่รูปของฉันทั้งหมด บางรูปก็มีรูปที่ฉันเซลฟี่กับเพื่อนๆของฉัน แต่รูปอื่นๆนั้น ฉันไม่ได้เป็นคนถ่ายเองแน่นอน หลายๆรูปมันมีถูกถ่ายมาจากระยะไกล บางรูปก็เป็นถ่ายตอนที่ฉันใส่ชุดว่ายน้ำเที่ยวทะเลอยู่ บางรูปก็มีรูปที่ฉันกำลังนั่งอยู่ในรถ บางรูปก็ถ่ายฉันตอนที่ฉันอยู่ที่สวนหลังบ้าน แต่รูปที่ทำให้ฉันกลัวที่สุดคือ รูปของฉันเองที่กำลังอยู่ในห้องนอน ไม่ว่าจะเป็นรูปตอนที่ฉันกำลังนั่งอ่านหนังสือ รูปตอนกำลังฉันเล่นมือถือ รูปตอนกำลังฉันหลับอยู่บนเตียง หรือแม้แต่รูปที่ฉันกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ ฉันท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดจนแทบอยากจะอ้วกออกมา ฉันกลัวมาก แต่ฉันก็ยังทนฝืนดู account นี้ต่อ รูปแต่ละรูปที่โพสต์นั้นมีคนมากดไลค์ให้ประมาณ 2-3 คน บางรูปก็มีคอมเมนต์ด้วย แต่มันน่าขนลุกมาก คอมเมนต์พวกนั้นไม่ได้พูดห้าม หรือด่าพฤติกรรมแบบนี้เลย คอมเมนต์พวกนั้นมีแต่ชื่นชมและพูดจาชวนขนหัวลุก เช่น ฮอตมาก หรือเอาอีกเอาอีก หรือถ้าเป็นฉัน ฉันจะทำอะไรกับเธอดีนะ ส่วนแคปชั่นใต้รูปภาพของฉัน ก็ยิ่งทำให้ฉันกลัวไม่แพ้กัน อาทิเช่น ผมรักเธอมาก เหมือนเธอเป็นเมียผมคนหนึ่งเลย หรือผมชอบแอบมองเธอแบบนี้แทบทุกวัน เวลานั้นน้ำตาของฉันเริ่มไหลออกมาแล้ว ฉันตัวสั่นไปหมด และตอนนั้นเจ้าเสียงนั่นก็ดังขึ้นมาจากนอกหน้าต่างอีกครั้ง เสียงแตะที่กระจกหน้าต่างหนึ่งครั้ง และเหมือนมีเสียงคลิกเบาๆตามมาอีก2ครั้ง จู่ๆสมองของฉันก็เฉลยคำตอบของปริศนาเสียงนี้ เสียงอะไรบางอย่างที่แตะกระจก เสียงคลิกเบาๆ พอฉันนึกถึงภาพคำตอบนั้นได้ ฉันกรี๊ดสุดเสียงที่สุดในชีวิต พ่อของฉันรีบวิ่งเข้ามาในห้อง และมาถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นฉันแทบไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ ฉันได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายและยื่นโทรศัพท์ให้พ่อฉันดู พ่อของฉันปกติเป็นคนใจเย็นและใจดีกับฉันมากๆ แต่พอเห็น account นั้นสีหน้าของพ่อฉันก็เปลี่ยนไปอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน จากใบหน้าของคนที่ยิ้มแย้มตลอดเวลา กลายเป็นใบหน้าที่โกรธจัดปนกับความกลัว พ่อของฉันรีบพุ่งไปที่หน้าต่างห้อง และเปิดมันออกมาพร้อมกับตะโกนด่าทอสุดเสียงด้วยคำพูดที่หยาบคายหลายประโยค จากนั้นพ่อก็วิ่งออกไปที่นอกบ้าน แล้วพยายามขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเพื่อช่วยตามหาคนร้าย จากนั้นไม่นานพ่อก็โทรแจ้งตำรวจ ฉันนำลิงก์ account นั้นให้กับทางตำรวจดู ทางตำรวจก็รับเรื่องและรีบนำ account นี้ไปสืบหาแหล่งที่มา แต่ก็มีข่าวร้ายตามมาว่า account นี้สร้างโดยเครื่อง iPod Touch เก่าเครื่องหนึ่ง และทางตำรวจไม่สามารถตามสัญญาณ iPod Touch เครื่องนี้ได้ เพราะเครื่อง iPod Touch น่าจะถูกทำลายทิ้งไปแล้ว และ Account นี้ก็ปิดบัญชีไปทันทีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ พ่อของฉันก็พาฉันย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่น โชคยังดีที่ตั้งแต่ย้ายบ้านมา ฉันก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ขนลุกแบบนี้อีกเลย แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมา ฉันก็ได้ตั้งค่าแอปพลิเคชันโซเชียลทั้งหมดของฉันให้เป็น private และทุกครั้งที่ฉันอยู่ในห้องนอน ฉันจะล็อกประตูหน้าต่าง และปิดม่านหน้าต่างทุกบานตลอด สิ่งที่ฉันอยากจะบอกทุกคนคือ ระวังโลกออนไลน์โซเชียลไว้ด้วย และพยายามเช็คตัวเองให้ดีว่า ไม่มีใครแอบตามคุณอยู่ และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือเรื่องเล่าจากเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้น และเกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Instagram ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ผมก็ขอฝากกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ